เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ครับผมจะมาทำการรีวิวความสามารถของตัวละครตัวใหม่ล่าสุด นักกีฏวิทยาหรือนักวิจัยแมลงกันใหม่อีกหนึ่งรอบแบบละเอียดนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วตัวผมทำการรีวิวไปแล้ว1รอบจากทางด้านของคลิปวิดีโอที่ทีมงานมีการปล่อยออกมาแต่เมื่อผมทำการทดสอบทางด้านของตัวเซิร์ฟ test beta เองจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีรายละเอียดอีกเยอะมากๆนะครับผมที่หลายๆคนไม่รู้และในคลิปวิดีโอมันก็ไม่มีฮะดังนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการรีวิวกันอีกหนึ่งรอบแบบละเอียดนั่นเองเริ่มต้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันที่รูปร่างหน้าตาของตัวนักกีฏวิทยาหรือนักวิจัยแมลงกันก่อนนะฮะโดยรูปร่างหน้าตาของเธอฮะเธอจะสวมใส่หมวกป้องกันแมลงหรือพวกผึ้งนะครับผมจากนั้นมีการสวมใส่หมวกด้านบนชุดของเธอออกเป็นชุดสีเขียวขี้ม้าเป็นชุดเหมือนชุดสูทยาวๆนะครับอุปกรณ์ของเธอเป็นตะข่ายจับแมลงนะครับผมซึ่งใช้งานแล้วหมดไปเดี๋ยวเราจะได้ดูกันภายในเกมกันหนึ่งรอบคราวนี้เราจะหมุนดูกันรอบๆตัวเธอนะครับผมอยากให้โฟกัสที่กระเป๋าของเธอที่สะพายข้างมันเป็นเหมือนกรงจับแมลงมากกว่ากระเป๋าสะพายของผู้หญิงทั่วไปนั่นเองนะครับผมและนี่คือรูปร่างหน้าตาของนักกีฏวิทยาหรือนักวิจัยแมลงเดี๋ยวคราวนี้เราไปดูความสามารถของเธอภายในเกมกันครับ และตอนนี้เราเข้าไปอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมนี่คือรูปร่างหน้าตาของเธอเต็มเดี๋ยวผมพาไปอยู่ข้างนอกแล้วเดี๋ยวจะให้ดูทางด้านของรูปร่างหน้าตากันอีกหนึ่งครั้งแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมต้องบอกไว้ก่อนเลยคลิปนี้ผมอัดไว้ตั้งแต่เมื่อวานแต่วันนี้มีการเปลี่ยนแปลงความสามารถของเธอบางอย่างด้วยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะอธิบายไปทีเดียวเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ฮะผมได้ทางด้านของน้องรันจากช่อง Lady Solan ฮะมาช่วยทำการรีวิวนะครับผมถึงความสามารถทั้งหมดฮะไม่ว่าจะเป็น Survivor หรือว่า Hunter นั่นเองนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะทำการรีวิวนั่นคือไอเทมประจำตัวของนักกีฏวิทยานะครับจะเป็นทางด้านของตะข่ายจับแมลงซึ่งเมื่อเรากดไปที่ไอเทมเนี่ยจะมีการโบกทางด้านของตะข่ายเล็กน้อยฮะจากนั้นก็จะมีฝูงแมลงเกิดขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวจะทำการสะบัดให้ดูฮะเมื่อกดไปที่ไอเทมแล้วนะฮะจะมีการสะบัดแบบนี้แล้วก็จะมีฝูงแมลงแบบนี้นั่นเองฮะเพื่อๆจะเห็นทางด้านของหลอดที่อยู่ข้างใต้ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้คือเป็นแบบเก่านะแบบใหม่จะไม่มีหลอดเกิดขึ้นแบบนี้อีกแล้วนะครับผมสำหรับฝูงแมลงถามว่าทำอะไรได้บ้างฮะฝูงแมลงถ้าเกิด Hunter เคลื่อนที่ผ่านฮะจะทำให้ Hunter เคลื่อนที่ช้าลง 70% ย้ำว่า 70% ฮะซึ่งมันช้ามากๆเพื่อนๆลองดู movement ของทางด้านของลูกงูฮะจะมีการวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับมาฮะช่วงไหนที่เขาอยู่ในทางด้านของฝูงแมลงเนี่ยมันจะทำให้เขาเคลื่อนที่ช้าถ้าเกิดพ้นจากทางด้านของฝูงแมลงก็จะเคลื่อนที่เป็นปกตินั่นเองสำหรับฝูงแมลงฮะเมื่อเราทำการเรียกเขาแบบนี้แล้วจะไม่มีการใช้ช้าแต่อย่างใดฮะและเราสามารถเรียกเก็บแมลงได้ตลอดเวลาเพื่อนๆสังเกตที่ไอคอนมุมขวาล่างจะมีทางด้านของรูปตะข่ายแล้วก็รูปกากบาทเมื่อเรากดไปแล้วก็จะเป็นการเก็บทางด้านของแมลงของเรากลับมาจากนั้นต้องรอ cooldown 20 วินาทีนะครับเราถึงจะใช้ทางด้านของไอเทมนี้ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับและเมื่อไรก็ตามฮะที่ชาร์จของเรายังอยู่เราจะเรียกฝูงแมลงแบบนี้ได้เเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมต่อมาฮะเรามาดูกันที่ความสามารถที่ 2 ของไอเทมประจำตัวเขาตะข่ายจับแมลงฮะเมื่อเราทำการสร้างฝูงแมลงมาแล้วกดที่ไอเทม1ครั้งจะเป็นการสร้างฝูงแมลงแบบนี้ถูกต้องไหมฮะเมื่อเรากดอีก1ครั้งเราจะสามารถควบคุมฝูงแมลงพวกนี้ได้ให้มันเคลื่อนที่ได้แล้วก็มีการโจมตีทางด้านของ Hunter หรือพัดพาทางด้านของ Survivor ได้เช่นเดียวกันผมขอย้ายมาอยู่ที่มุมสูงตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะครับผมจากตรงนี้ฮะเพื่อนๆจะเห็นฝูงแมลงที่เราสร้างไว้ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วถูกต้องไหมฮะเมื่อเรากดทางด้านของไอเทมตะข่ายจับแมลงอีก1ครั้งเราก็จะสามารถควบคุมทางด้านของฝูงแมลงที่เราเรียกมาตอนแรกได้นั่นเองสำหรับฝูงแมลงฮะสามารถผลักหรือว่าดันทางด้านของ Hunter และก็ Survivor ได้เช่นเดียวกันฮะสำหรับการผลักหรือดันเนี่ยเราจะต้องเคลื่อนที่ไปด้านหน้าอย่างเดียวจากนั้นก็หันมุมกล้องเอานะครับผมจะค่อนข้างดันยากอยู่เหมือนกันนะฮะถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยไม่ต้องการจะใช้ทางด้านของแมลงแล้วฮะก็กดไปที่ไอเทมอีกหนึ่งครั้งมันก็จะหลุดจากการ control แมลงนั่นเองคราวนี้หลายๆคนมองว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ทางด้านของชาร์จของมันจะหมดฮะเพราะชาร์จมันลดช้าลงเหลือเกินจะบอกว่าทางด้านของ Hunter เนี่ยสามารถโจมตีทางด้านของฝูงแมลงได้เมื่อ Hunter ทำการโจมตีฝูงแมลงไป2ครั้งแล้วฮะฝูงแมลงก็จะหายไปโดยทันทีฮะซึ่งตรงนี้คือคลิปใหม่ล่าสุดฮะเห็นไหมฮะตอนนี้คือเราเดินผ่านมันช้ามากๆเลยในมุมของทางด้านของ Hunter คราวนี้เนี่ยผมทำการโจมตีไป1นะครับผมแล้วเมื่อเราโจมตีอีก1ครั้งโป๊ะฝูงแมลงจะหายไปโดยทันทีคราวนี้ผมจะให้ทุกคนได้ดูทางด้านของมุมมองของ Survivor กันบ้างฮะเกี่ยวกับชาร์จของไอเทมของเขาตรงนี้เพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาล่างชาร์จไอเทมยังเต็มอยู่ถูกต้องไหมครับผมเดี๋ยวเมื่อผมเจอ Hunter ฮะผมจะทำการสร้างฝูงแมลงและให้ Hunter เนี่ยทำการโจมตีฝูงแมลงของเรานะครับผมแล้วก็จะให้ดูว่าชาร์จมันลดออกไปค่อนข้างเยอะมากๆโดยทางด้านของชาร์จของแมลงเนี่ยเมื่อโดน Hunter โจมตี5ครั้งนะครับผมก็จะหายไปโดยทันทีนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเดินไปดูกันก่อนนะ Hunter น่าจะรออยู่ที่หลังบ้าน2ชั้นอีกแล้วนะฮะ โอเคเราเจอเกอิชาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มสร้างฝูงแมลงฮะแล้วผมก็จะเดินฉีกออกมาเฉยๆเลยนะครับผมให้ Hunter ทำการโจมตีสร้างฝูงแมลงเรียบร้อยแล้วนะครับผม Hunter นะครับผมเดินเข้ามาก็จะเดินช้าแบบนี้เลยนะครับผมเมื่อ Hunter ทำการโจมตีเพื่อนๆสังเกตที่มุมขวาล่างฮะที่เป็นไอเทมตะข่ายจับแมลงนะครับผมเมื่อทางด้านของ Hunter ทำการโจมตีฮะทางด้านของชาร์จจะลดลงไป 20% ตอนนี้ตีไป2ครั้งก็ลดไปถึง 40% เลยนะครับผมก็2ใน5ส่วนฮะเมื่อโดนโจมตีไปแล้ว5ครั้งฮะทางด้านของตะข่ายเนี่ยจะหายไปโดยทันทีแล้วเราก็จะสามารถที่จะไปรื้อทางด้านของกล่องเอาไอเทมอื่นๆมาใช้ได้นั่นเองนะครับผมคราวนี้ผมจะลองอีกแบบให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนั่นเองนะครับผมก็คือเป็นการ control เกี่ยวกับฝูงแมลงของเราผมทำการเสกแมลงไว้แล้วควบคุมทางด้านของฝูงแมลงแล้วนะครับผมผมจะลองดัน Hunter ออกไปนะฮะแล้วลองให้ Hunter โจมตีดูเพื่อนๆสังเกตที่ชาร์จมุมขวาล่างฮะโดนตีไป1ฮะชาร์จลดไปอีก 20% โดนตีอีกครั้งหนึ่งก็ทำให้ทางด้านของฝูงแมลงของเราหายไป ตอนนี้ชาร์จของผมเหลืออยู่แค่ประมาณไม่เกิน 20% นะฮะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเกิดโดนตีอีกหนึ่งครั้ง ก็จะทำให้ไอเทมนี้หายไปโดยทันทีนั่นเอง ดังนั้นผมขอสรุปแบบนี้นะฮะ ทางด้านของอุปกรณ์หรือไอเทมประจำตัวของนักกีฏวิทยานักวิจัยแมลงฮะ เมื่อโดนทางด้านของ hunter โจมตีแล้วเนี่ยไม่เกิน 5 ครั้งฮะ แมลงของเขาจะหายไปโดยทันทีนั่นเองนะครับผม นี่คือเกี่ยวกับความสามารถของไอเทม คราวนี้เดี๋ยวเราไปดู passive ส่วนตัวทั้ง 2 อย่างของเขากันบ้างฮะ โดย passive ตัวแรกฮะเขาบอกว่าทางด้านของตัวนักกีฏวิทยาหรือนักวิจัยแมลงเนี่ยหากกระโดดข้ามหน้าต่าง หรือกระโดดข้ามแผ่นไม้ที่พับไว้อยู่แล้วฮะจะมีทางด้านของคราบน้ำผึ้งเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อเธอกระโดดข้ามไปแล้ว แล้วก็จะทำให้ทางด้านของผู้รอดชีวิตทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือผู้รอดชีวิตคนอื่นเนี่ยจะทำการปีนหรือว่ากระโดดได้เร็วขึ้น 10% ฮะเดี๋ยวผมจะกระโดดให้ดูก่อนแล้วกันฮะซึ่งบริเวณนี้ค่อนข้างจะเหมาะอยู่เหมือนกันฮะมีแผงไม้ฮะวางอยู่ 2 แผ่นนะครับผมแล้วก็มีหน้าต่างอยู่ 1 บาน เดี๋ยวผมจะทำการทำให้ดูทั้ง 2 อย่างเลยฮะว่ากระโดดข้ามหน้าต่างมันก็จะทิ้งคราบไว้แบบนี้ฮะแล้วก็แผ่นไม้ก็เช่นเดียวกันฮะเดี๋ยวผมจะต้องทำการพับแผ่นไม้กันก่อนเนาะตรงนี้ฮะเห็นไหมครับผมจะมีเป็นคราบเหมือนคราบน้ำผึ้งนะฮะหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ้ยฉี่แตกหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ฮะมันคือคราบของน้ำผึ้งหรือว่าแมลงของเขานั่นเองนะฮะการกระโดดก็จะกระโดดได้เร็วขึ้นลองพับแผ่นไม้ให้ดูฮะแล้วก็กระโดดให้ดูครับผมเห็นไหมฮะจะมีทางด้านของคราบน้ำผึ้งแบบนี้นั่นเองฮะส่วนคราบน้ำผึ้งอันเก่าก็ยังคงติดทนนานติดอยู่ที่เดิมไม่มีการหายไปไหนฮะแต่พวกแผงไม้ฮะที่มีการพับลงมาฮะมีการกระโดดข้ามมีคราบน้ำผึ้งอยู่ hunter สามารถทำลายทางด้านของแผ่นไม้ทิ้งได้นะฮะแล้วก็คราบน้ำผึ้งก็จะหายไปด้วยส่วนทางด้านของหน้าต่างแบบนี้ฮะยังไงคราบน้ำผึ้งก็ไม่มีทางหายฮะไม่ว่า hunter จะทำการโจมตีหรือกระโดดข้ามเนี่ยบอกเลยว่าคราบน้ำผึ้งยังคงอยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมตัดภาพมาให้ดูมุมมองของ Mechanic กันบ้างฮะ Mechanic เป็นตัวหนึ่งที่ข้ามแผ่นไม้ช้าข้ามหน้าต่างช้าถูกต้องไหมฮะช้าๆประมาณนี้เลยเมื่อมีทางด้านของคราบน้ำผึ้งเกิดขึ้นแล้วนะฮะจะทำให้เธอเนี่ยสามารถปีนป่ายหรือกระโดดข้ามได้เร็วขึ้น 10% นั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าต่างแล้วก็แผงไม้ฮะยังไม่มีทางด้านของคราบน้ำผึ้งนะฮะเพื่อนๆลองดูความช้านะฮะเมื่อทางด้านของตัวนักวิจัยแมลงนะครับผมมีการกระโดดข้ามเนี่ยมีการสร้างคราบน้ำผึ้งไปแล้วฮะก็จะทำให้ทางด้านของ Mechanic หรือสาวตาบอดเนี่ยกระโดดข้ามหน้าต่างกระโดดข้ามแผงไม้ได้เร็วขึ้นนะครับผมถามว่ามันมีประโยชน์ไหมผมว่ามีประโยชน์นะเพราะว่าหน้าต่างพวกนี้มันค่อนข้างจะมีเยอะในแต่ละ map นะครับผมถ้าเกิดกระโดดกระโดดทิ้งไว้ก็จะเป็นการ support เพื่อนร่วมทีมได้อย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะครับผมต่อมาเราจะไปดูกัน passive ตัวที่ 2 กันบ้างฮะโดย passive ตัวที่ 2 ผมจะอธิบายตามความเข้าใจของผม และมันจะง่ายที่สุดสำหรับที่ทุกคนจะเข้าใจได้นะครับ นั่นก็คือหากทางด้านของ hunter และนักวิจัยแมลงบังเอิญเจอกันฮะอาจจะเห็นแบบกันแบบไกลๆฮะแล้วจากนั้นมีการคลาดสายตาซึ่งกันและกัน ทางด้านของนักวิจัยแมลงจะแสดงออร่าเป็นระยะเวลา 5 วินาที ให้ hunter ได้มองเห็นนั่นเองนะครับผม ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นข้อเสียอันใหญ่หลวงของนักวิจัยแมลงเหมือนมีการแสดงตำแหน่งให้ hunter เห็นตลอดเวลาพูดแบบนี้เพื่อนๆอาจจะงงและไม่เข้าใจ เพื่อนๆจะต้องไปดูมุมมองของ hunter ซึ่งผมมีให้ดูด้วยครับ จากตรงนี้ฮะผมเล่นไปทางด้านของ Leo ทางด้านของผู้รอดชีวิตจะอยู่ที่เครื่องถอดรหัสเป็นออร่าสีฟ้าตรงนั้นนะฮะเป็นนักวิจัยแมลง เดี๋ยวผมจะแวบไปดูให้เห็นสักนิดนึงแล้วผมจะกลับมาที่จุดเดิม เพื่อนๆจะมองเห็นออร่าของนักวิจัยแมลงเป็นระยะเวลา 5 วินาที ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียของนักวิจัยแมลง เป็นข้อดีของ Hunter นั่นเองฮะวิธีการทดสอบฮะผมจะเดินออกไปนิดนึงฮะให้เพื่อนๆมองฮะเพื่อนๆยังมองไม่เห็นนักวิจัยแมลงเลยฮะพอเดินย้อนกลับมาฮะเพื่อนๆจะเห็นทางด้านของออร่าของเธอฮะเป็นระยะเวลา 5 วินาที เมื่อครบระยะเวลา 5 วินาทีแล้วออร่าก็จะหายไป แต่ถ้าเกิดบังเอิญเราไปเจออีกแล้วก็มีการพลัดหลงกันอีกหาไม่เจออีกก็จะเห็นออร่าแบบนี้เรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้ตลอดทั้งเกมถือว่าเป็นข้อเสียที่คนจะเล่นนักวิจัยแมลงหรือนักกีฏวิทยาเนี่ยจะต้องพึงระวังอย่างสูงเลยนั่นเองนะครับผมและนี่คือความสามารถของไอเทมประจำตัวนักกีฏวิทยารวมถึง passive ทั้ง 2 ตัวของเธอด้วย ใครงงสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะมาตอบทุกข้อสงสัยแน่นอนสำหรับวันนี้น่าจะจากลาทุกคนไปก่อน ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม MOBYDICK Channel กันไปด้วยวันนี้ลาทุกคนไปแล้วจริงๆบ๊ายบายสวัสดีครับ